ราชาแห่งวงเวทตอนที่ สองร้อยยี่สิบสาม โหยวหมิง ในช่วงเวลานี้ พลังจิตวิญญาณมหาศาลได้หลั่งไหลเข้ามาภายในร่างกายของชูเทียน เขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนถึงการทะลวงผ่านคอขวดของเขา หากแต่ประตูที่เขาเปิดออกมานั้น ดูจะแตกต่างจากควรที่จะเป็น อย่างไรก็ตาม สถานที่แห่งนี้นั้นดูรกร้างไร้ซึ่งพลังจิตวิญญาณ เป็นสถานที่ที่ไม่เหมาะจะทะลวงพลังฝึกตนเลยแม้แต่น้อย ฉูเทียนที่ตอนนี้ได้รับเอาพลังจิตวิญญาณที่ลึกลับเข้ามาร่างกายเป็นจำนวนมากแล้ว ด้วยพลังดังกล่าวนั้น จึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงที่จะเลื่อนระดับได้ ดังนั้นจึงมีบางสิ่งที่เขากระกระอ่วนอยู่ในชั่วขณะ ด้วยการวาดกระบี่ออกไป ทำให้เมล็ดแห่งเปลวเพลิงแตกออกมา จนทำให้กลายเป็นเศษของชิ้นศิลาที่ถูกบดขยี้ไปแล้วอย่างสมบูรณ์ส่วนกระบี่อเวจีที่มีพลังน้ำแข็งเหมัน โดยปกติคมกระบี่จะสะท้อนพลังผิวน้ำแข็งเหมันที่เย็นเยือกออกมา ทว่าตอนนี้กลับมีประกายแสงปราณแสงทมิฬคลุมอยู่ มันแผ่ซ่านพลังออกมาจนทำให้อากาศรอบๆนั้นบิดเบี้ยว นี่มันกลิ่นอายของเพลิงโลกันนี่นา หลังจากที่กระบี่ดูดซับเมล็ดเปลวเพลิงโลกันเข้าไปแล้ว ไม่เพียงสามารถช่วยเพิ่มพลัง แต่ยังช่วยฟื้นฟูพลังความแข็งแกร่งของกระบี่อเวจีด้วยดูราวกับว่ามันได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก เมื่อฉูเทียนกระตุ้นเพลิงกระบี่ลับแล้ว เปลวเพลิงที่รุนแรงก็พุ่งพล่านแผ่ออกมาคลุมคมกระบี่ในทันที เปลวเพลิงดังกล่าวนั้นยังคงมีสีน้ำเงินอยู่ ทว่าเปลวเพลิงนั้นกลับสว่างจ้ามากยิ่งกว่าเดิม ราวกับเป็นสีน้ำเงินของหินมณีศิลาคุณภาพสูง เปลวเพลิงสีน้ำเงินยังคงเผาไหม้ลุกโชนขึ้นมาไม่หยุดหย่อน ตูม ศิลาขนาดมหึมาถูกฟันออกเป็นสองท่อน เปลวเพลิงสีน้ำเงินเองก็ยังคงลุกโชนหลงเหลืออยู่ที่ชิ้นส่วนของศิลาดังกล่าว พลังเพลิงที่ระเบิดออกมา พร้อมกับลุกขึ้นมาเรื่อยๆนี้ ทำให้ศิลาทั้งสองก้อนนั้นถูกกลืนกินไปด้วยเปลวเพลิง คาดไม่ถึงเลยว่า พลังเผาไหม้นั้นจะทำให้ศิลาดังกล่าวสลายจนกลายเป็นขี้เถ้าไป จนท้ายที่สุดแล้ว ศิลาทั้งสองก้อนก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย อืม ช่างร้ายกาจมาก แม้ว่าเพลิงอเวจีนั้นจะมีคุณสมบัติของเปลวเพลิงปีศาจที่ได้มาจากราชันผู้ที่กลั่นขึ้นมาหลายต่อหลายปี ดังนั้นมันจึงมีคุณสมบัติกัดกร่อน ทว่ามันกลับไม่มีความสามารถในการเผาไหม้ทางกายภาพเลยแม้แต่น้อย หากแต่ว่าในตอนนี้มันได้ถูกเปลี่ยนไปแล้ว เปลวเพลิงก็ยังคงเย็นเยือกอยู่ แทบจะไม่มีอุณหภูมิเลย หากแต่สามารถทำให้วัตถุนั้นย่อยสลายไปได้เช่นนั้นแล้วมันย่อมแข็งแกร่งกว่าการเผาไหม้ทางกายภาพอย่างแน่นอน หากเป็นกระบี่อเวจีก่อนหน้านี้ มีเพียงแค่พลังป้องกันที่ไว้ใจได้ แต่กระบี่อเวจีในครานี้นั้น ไม่เพียงแต่สามารถที่จะเผาไหม้พลังวิญญาณได้ แต่มันยังสามารถทำให้วัตถุนั้นย่อยสลายไป และยังทำให้ได้รับบาดเจ็บลุกลามแบบไม่หยุดอีกด้วย นับว่าเป็นพลังทำลายที่สามารถทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นลำบากได้เลย อืม ไร้ซึ่งข้อกังขาจริงๆ กระบี่อเวจีของฉูเทียน นับว่าน่าพรั่นพรึงยิ่งนัก พลังย่อยสลายของเปลวเพลิงโลกันสีเขียวนั้น มีผลละลายวัตถุ ส่วนเปลวเพลิงปีศาจอเวจีเอง ก็มีผลเผาไหม้พลังงาน นับว่าเป็นเพลิงอเวจีโลกันที่ครบเครื่องเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นพลังกายานิรันดรของหนานกงหยุนในตอนนี้ ก็ยังยากที่จะรับมือกับกระบี่อเวจีของฉูเทียนได้ แน่นอนว่ามันได้ยกระดับขึ้นมาเป็นอย่างมากแล้ว สัมพูดวิญญาณกระบี่อเวจีเองก็ฟื้นฟูจนถูกปลุกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วด้วย การตื่นขึ้นมาของพูดวิญญาณนั้นทำให้ฉูเทียนมีทักษะสกัดกลั่นดวงจิตวิญญาณอสูรได้ ด้วยการใช้พูดวิญญาณในการเพิ่มพลังของศาสตราวุธ ตลอดจนยังมีทักษะในการรักษาสภาพของตัวมันเองได้อีกด้วย พูดวิญญาณกระบี่อเวจีนั้นเป็นหนึ่งในธาตุเปลวเพลิงแห่งสวรรค์ ในอีกแง่หนึ่งก็เป็นเหมือนธาตุแห่งชีวิต แต่มันไม่มีดวงวิญญาณที่แยกออกมาได้ แต่ในเมื่อเป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งแล้ว แน่นอนว่ามันย่อมสามารถแยกออกมาจากอาวุธได้ ฉูเทียนเคยคิดเอาไว้ก่อนเช่นกันว่า ต้องการที่จะลองใช้วิชาลับในการอัญเชิญ แต่ตอนนี้สามารถที่จะทดสอบได้แล้วนะสิ เขาได้ถ่ายพลังวิญญาณลงไปในกระบี่อย่างต่อเนื่อง พลังสีน้ำเงินที่หมุนวนโคจรอย่างรวดเร็วราวกับสายน้ำ เปลวเพลิงขนาดมหึมาเองก็รวมตัวกันด้วยเช่นกัน คาดไม่ถึงเลยว่ามันจะมีรูปร่างกลายเป็นเหมือนกับร่างมนุษย์อย่างช้าๆ อสุรกายเพลิง หนานกงหยุนและคนอื่นๆต่างก็รู้สึกประหลาดใจจนต้องอุทานออกมา เปลวเพลิงสีน้ำเงินด้านหน้านี้กำลังรวมตัวกันกลายเป็นรูปร่าง รูปร่างของมันนั้นเหมือนกับอสุรกายเพลิงที่อสุรกายอัคคีโลกันอัญเชิญออกมาในก่อนหน้านี้ ทว่าเปลวเพลิงของอสุรกายตนนี้นั้นไม่ได้มีสีเขียวเหมือนกับของอสุรกายอัคคีโลกันเลย ถึงกับทำให้เจ้าจิ้งจอกน้อยนั้นเหวอไปเลยทีเดียว นี่คิดจะลอกเลียนแบบเจ้าจิ้งจอกน้อยหรืออย่างไรกัน ก่อนหน้านี้เจ้าจิ้งจอกน้อยเพิ่งจะกระหยิ่มยิ้มย่องถึงความเหนือของตัวเอง แต่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า เจ้านายของมันจะสามารถอัญเชิญอสุรกายได้ด้วย เจ้านายของมันเองก็ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะเนี่ย ถึงกับทำให้มันตื่นเต้นไปด้วยเช่นกัน หนานกงหยุนก็รีบสอบถามออกมาด้วยความประหลาดใจ นี่เจ้าสามารถอัญเชิญอสูรออกมาได้ด้วยอย่างนั้นหรือนี่ เออ ข้าว่านี่เป็นเพียงเปลวเพลิงที่เข้มข้นก็เท่านั้นแหละ ไม่ใช่การอัญเชิญหรอก ส่วนการอัญเชิญของเจ้าจิ้งจอกน้อยนั้นจำเป็นต้องมีสื่อวิญญาณ ซึ่งจำเป็นต้องมีร่างภาชนะในการอัญเชิญ นับเป็นทักษะที่หายากมาก เป็นวิชาที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าอสูรจากยุคบรรพกาล หากแต่สิ่งที่ฉูเทียนกระทำตอนนี้นั้นแตกต่างกันออกไป มันเป็นเพียงทักษะอย่างหนึ่งเท่านั้น ซึ่งเพลิงอเวจีโลกันก็ไม่ได้มีความรู้สึก และยังไม่มีรูปร่างที่แน่นอน เป็นเพียงแค่ธาตุแห่งชีวิตที่ใช้วิชาลับในการเปลี่ยนร่างของมันออกมาก็เท่านั้น ดังนั้นแล้วจึงทำให้ฉูเทียนสามารถเรียกอสูรกายเพลิงโลกันออกมาได้ อีกอย่างร่างของอสูรกายเพลิงโลกันตนนี้ก็ไม่ค่อยเสถียรเท่าใดนัก มันดูเหมือนกับร่างของชายที่ล่ำสัน ทั่วทั้งร่างถูกเผาไหม้ไปด้วยเพลิงสีน้ำเงิน ที่บนศีรษะเองก็มีเขาอันหนึ่งยื่นออกมา ทั่วทั้งร่างถูกปกคลุมไปด้วยกลิ่นอายปีศาจ เหมือนกับอสูรกายโลกันจากพิภพโลกันก็ไม่ปานเลย เมื่ออสูรกายโลกันปรากฏตัว มันกลับจับจ้องออกมาด้วยท่าทางสับสน หลังจากที่ได้จ้องมองไปยังฉูเทียน ราวกับว่ามันได้ปล่อยกระแสจิตออกมา นายท่านเรียกข้าอย่างนั้นหรือ โอ้ มันพูดได้ มันพูดได้ด้วย นี่มันพูดได้อย่างไรกันเนี่ย ทุกคนถึงกับขวัญหนีดีฟอ ไม่เว้นแม้แต่เจ้าจิ้งจอกน้อยเลย อสูรกายเพลิงโลกันที่ถูกเรียกออกมานี้ ที่จริงแล้วสามารถที่จะสื่อสารกับคนได้อย่างนั้นหรือ แน่นอนว่าธาตุแห่งชีวิตนั้นไม่มีอวัยวะนี่ การพูดของมันก็ไม่สามารถที่จะกล่าวออกมาได้ด้วยปาก ทว่ามันได้ส่งผ่านออกมาด้วยพลังจิต โอ้ ยอดเยี่ยมเลยนะเนี่ย ฉูเทียนพยักหน้าอย่างพึงพอใจ นับตั้งแต่วันนี้เจ้ามีนามว่าโหยหมิง อสูรกายเพลิงโลกันก็กล่าวตอบรับ ขอรับนายท่าน ฉูเทียนจึงกล่าวต่อกระบี่ว่า กลับมา ทันใดนั้น อสูรกายเพลิงสีน้ำเงินก็ค่อยๆสลายไป ก่อนที่จะกลับคืนสู่กระบี่อเวจีในทันที พลังของโหยหมิงนั้นอยู่ในระดับปลุกดวงจิตขั้นที่ห้า มีพลังที่แข็งแกร่งกว่าฉูเทียนที่เป็นเจ้าของมันซะอีก ทว่ามันมีความสัมพันธ์กับฉูเทียนโดยตรง โดยโหยหมิงนั้นปรากฏตัวเป็นรูปลักษณ์ของอสูรกายโลกัน ซึ่งเป็นวิชาลับจากกระบี่อเวจีของฉูเทียนนั่นเอง อืม อันตรายทั้งหมดนั้นได้จบสิ้นไปเรียบร้อยแล้ว เพลงกระบี่อเวจีที่สำเร็จดินแดนขนาดใหญ่ประสบผลเป็นเอกลักษณ์ ทำให้พลังฝึกตนของฉูเทียนตอนนี้เองก็เพิ่มขึ้นมามากมาย และยังได้อสูรรับใช้ที่ทรงพลังเป็นอย่างมากมาอีกด้วย โยหมิงนั้นมีเชาวปัญญาที่ไม่ค่อยสูงนัก ดังนั้นจึงไม่ค่อยสามารถพูดได้มากมาย แต่ทว่าถึงจะมีสติปัญญาไม่สูง ก็ไม่ได้แปลว่าไร้ประโยชน์ หากว่าอสูรรับใช้ตนนี้เป็นเหมือนกับจิ้งจอกน้อยแล้วก็ คงจะต้องทำให้ฉูเทียนนั้นร้องไห้โฮออกมาน้ำตาตกอย่างแน่นอน ซึ่งโหยวหมิงเองก็ยังมีเวลาให้เติบโตขึ้นไปได้อีกมาก เมื่อเขาทำการวิจัยข้อมูลต่างๆได้มากขึ้นแล้ว ในอนาคตข้างหน้าย่อมสามารถแยกมันออกจากกระบี่อเวจีได้อย่างแน่นอน ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นแล้ว มันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกออกมาเป็นอิสระได้ เอาล่ะ นับว่าเก็บเกี่ยวได้อย่างมากมายเลยทีเดียว ฮึม แน่นอนนะสิว่าเจ้าสามารถเก็บเกี่ยวได้อย่างมากมาย ทว่าพวกเราเองก็ควรที่จะได้รับอะไรตอบแทนที่เหมาะสมด้วย หนานกงหยุนได้สบโอกาสรีบกล่าวต่อรอง แล้วเจ้าจะตอบแทนพวกเราอย่างไรให้พวกเราพอใจล่ะ พอใจงั้นเหรอ แน่นอนว่าจะต้องให้พอใจอย่างแน่ นอกจากนี้ข้ายังจะต้องได้ค่าตอบแทนก้อนงามอีก ในขณะที่ตอบหนานกงหยุนไป ฉูเทียนก็รู้สึกอารมณ์ดีเป็นอย่างมาก แล้วพวกเจ้าต้องการสิ่งใดกันล่ะ ขอเพียงแค่เอ่ยปาก ข้าย่อมสามารถทำให้พวกเจ้าพึงพอใจอย่างสุดความสามารถของข้าแน่นอน หนานกงหยุนก็รีบเกาศีรษะไปมา พี่หยุนเหยา ไฉเตี๋ย ท่านป้าเฉิน พวกท่านต้องการสิ่งใดหรือ คนทั้งสามเองก็ไม่ได้คิดว่าต้องการอะไรตอบแทนจากฉูเทียน ดังนั้นพวกนางจึงได้ส่ายหน้าไปมา เฟิงไฉเตี๋ยก็กล่าวออกมาว่า การกำจัดอสุรกายร้ายนั้นก็เป็นหน้าที่ กลับไปย่อมได้รับรางวัลจากจักรพรรดิอู่อานอยู่แล้ว แล้วพวกเรายังจะขออะไรจากวีรบุรุษพี่ฉูได้ยังไงล่ะ ทุกคนต่างก็จ้องมองกันและกัน อืม ยังมีคุณสมบัติใดที่จะขอกันล่ะ ท่านหญิงเฟิงนั้นเป็นหญิงสาวที่งดงาม เปี่ยมไปด้วยมารยาทและวุฒิภาวะ ไม่ได้เหมือนกับหนานกงหยุนที่เป็นหญิงสาวเร่าร้อน ดั่งไฟเผาอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม ฉูเทียนก็เป็นคนที่ยุติธรรมต่อทุกคนอย่างแน่นอน ไม่มีทางหรอกที่เขาจะให้คนของตัวเองต้องขาดทุน ดังนั้นเขาจึงได้กล่าวออกมาอย่างจริงจัง พวกเจ้าทั้งสามเองก็นับว่าเป็นพวกเดียวกันอยู่แล้ว แน่นอนว่าควรที่จะสามารถฝึกฝนวิชาเฉพาะ กายานิรันดรอบแสงดารา ข้าคิดว่านี่คงจะทำให้พวกเจ้าพึงพอใจได้หรือไม่ กายานิรันดรอบแสงดาราอย่างนั้นหรือ หยุนเหยาและเฟิงไฉเตี๋ยรู้สึกตื่นตะลึง เฉินปิงหยีเองถึงกับเบิกตากว้าง หากไม่ต้องรักษาภาพพจน์ นางเองก็คงจะกระโดดโลดเต้นออกมาด้วยความดีใจไปแล้ว ทันใดนั้น นางก็จับไปที่ชายเสื้อของฉูเทียนทันที ข้า ข้าจะฝึก แน่นอนว่าเฉินปิงหยีเองก็เป็นคนคลั่งวิชาอยู่แล้ว แม้ว่าจะสนใจในวิชากายานิรันดรอบแสงดารามาเป็นเวลานานแล้ว หากแต่มันก็กระอักกระอ่วนใจที่จะกล่าวออกมาได้ ฉูเทียนที่สบโอกาสลูบไปที่แขนอันเรียวงามและประณีตที่เย็นเยียบของเฉินปิงหยีและกล่าวว่า แม่นางเฉินผู้งดงามท่านไม่ควรตื่นเต้นมากเกินไปเดี๋ยวคนอื่นๆจะมองพวกเราไม่ดีนะ คนอื่นๆที่ไม่รู้จักจะคิดว่ากลางวันแสกๆหญิงงามกำลังจับมือถือแขนกับผู้ชายนอกบ้านน่ะ เฉินปิงหยีถึงกับเปลี่ยนเป็นหน้าแดงซ่านเร่งรีบปล่อยมือในทันที ขออภัยด้วย อืมโปรดวางใจได้เมื่อกลับไปแล้วข้าจะคัดลอกให้กับพวกท่านเอง หยุนเหยาและเฟิงไฉเตี่ยนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากด้วยวิชากายานิรันดรอบแสงดาราได้กลายมาเป็นวิชาที่มีชื่อเสียงที่สุดของรัฐกลางและอาจจะยอดเยี่ยมที่สุดที่เด่นในการป้องกันในอาณาจักรหนานเซี่ยแห่งนี้เลยก็ว่าได้ หนานกงหยุนจึงชำเลืองมองตาละห้อยและถามต่อว่า แล้วข้าล่ะ เอ้ยแล้วข้าจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่าเจ้าต้องการสิ่งใด ฉูเทียนก็รู้สึกอักอ่วนใจอยู่ไม่น้อยไรซึ่งคำพูดใดๆให้กล่าว ฮึมมันจะไม่ดีกว่าหรืออย่างไรหากเจ้าจะคิดด้วยตนเองน่ะเอาอย่างนี้แล้วกันให้ร่างกายที่หล่อเหลาของข้าไปแล้วกันดีไหมล่ะ ใบหน้าของหนานกงหยุนถึงกับเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อเช่นกัน หีไอหัวหน้าหน้าไม่อาย ฉูเทียนก็รีบเอ่ยเช่นนั้นข้าจะช่วยเจ้ายกระดับวิชาศาสตร์เทพแห่งนิพพานเป็นอย่างไรล่ะ โอ้ตกลงหนานกงหยุนก็เร่งรีบยอมรับข้อเสนอของฉูเทียนทันที เฮ้ยช่างเป็นหญิงสาวที่บ้าคลั่งจริงๆหลังจากที่พวกเขาทุกคนเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างและเตรียมตัวจะกลับทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงจอแจของเหล่าทหารเคลื่อนที่เร็วดังมาจากเนินเขาที่มีทหารวายุราวๆ สองร้อยถึงสามร้อย คนกำลังมุ่งตรงมายังสถานที่แห่งนี้นำทางมาโดยสร้างกวนเฟยเฉิน เฮ้ยกล้าดีอย่างไรฉูเทียนคาดไม่ถึงเลยว่าเจ้าจะกล้าหนีทหาร โหสร้างกวนเฟยเฉินที่ยังมาไม่ถึงด้วยซ้ำแต่เสียงด่าทอของเขาก็ดังลอดผ่านออกมาก่อนแล้ว หยุนเหยาเองก็รีบหัวเราะออกมาอย่างเหยียดหยัน <laughs> น่าขันเจ้ามองไม่เห็นหรืออย่างไรว่าฉูเทียนเป็นคนจัดการกับอสูรกายร้ายไปน่ะ ภายในหุบเขาขนาดเล็กตอนนี้ยังคงมีเปลวเพลิงสีเขียวคุกรุ่นอยู่ทว่ากลับไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ที่รุนแรงเหลืออยู่เลยมีเพียงแค่ศิลาของอสูรกายอัคคีโลกันซึ่งฉูเทียนเองก็ได้เก็บไปแล้วลำพังแค่คำพูดไม่กี่คำมีหรือที่สร้างกวนเฟยเฉินจะเชื่อ หาฉูเทียนโค่นปีศาจร้ายได้แล้วอย่างนั้นหรือฮะเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ สร้างกวนเฟยเฉินได้แค่นเสียงออกมาอย่างเย็นชา เจ้าน่ะไม่เพียงแต่หนีทหารยังกล้าโต้เถียงด้วยคำพูดไร้สาระอีกไม่สามารถจะอภัยให้ได้แล้ว หนานกงหยุนก็ตะโกนออกไปอย่างโกรธเกรี้ยว ตาเน่าๆของเจ้าเนี่ยเอาไว้ที่ตูดหรือยังไงกันฉูเทียนสังหารอสุรกายโลกันแล้วก็ช่วยชีวิตบิดาของเจ้าเจ้ายังกล้ามาเห่าเช่นนี้อีกหรอ พวกเจ้าได้ยินกันไหม ซ่างกวนเฟยเฉินไม่เชื่อว่าคนเหล่านี้จะจัดการกับสัตว์ประหลาดเช่นนั้นได้ เขาหันหน้าตะโกนพูดกลับไปยังเหล่าทหารมากมาย ฟังให้ดี คนเหล่านี้หนีทหารแล้วยังแก้ตัวได้อย่างเหลวไหลที่สุด ไม่สามารถอภัยพวกมันได้เด็ดขาด หนีทหารและไม่ฟังคำสั่งของผู้บัญชาการ ข้าขอลงโทษฉูเทียนตามกฎของทหาร ฮึม จะมีคนมากมายเท่าไหร่ก็ตามที่หนีไปจากสนามรบก่อนหน้า ทว่าซ่างกวนเฟยเฉินไม่ได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย เพราะว่านี่คือโอกาสที่ดีสำหรับเขาแล้ว หนานกงหยุนที่เป็นคนของตระกูลหนานกง แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ตระกูลสาขา ทว่าเขาก็ยังต้องไว้หน้านางบ้าง ส่วนเฟิงไฉเตี๋ย นางเป็นธิดาของโหเย่วายุเทพ ดังนั้นเขาก็ไม่สามารถแตะต้องนางได้ หยุนเหยาเอง นางก็เป็นตระกูลใหญ่ของรัฐกลาง ซ้ำสำนักเมคาเองก็มีชื่อเสียงไปทั่วอาณาจักรหนานเซี่ย เขาก็ไม่สามารถแตะต้องนางได้อีกเช่นกัน มีเพียงแค่ฉูเทียนเท่านั้นที่ต้องตาย เพราะชายผู้นี้กล้าทำร้ายคนของเขาที่เป็นเหมือนมือขวาและมือซ้ายไปด้วย ซ้ำยังทำให้ตระกูลซ่างกวนต้องขายหน้าเป็นอย่างมาก ส่วนหญิงชุดดำผู้นี้ แปลก ทำไมเขาไม่เคยเห็นนางมาก่อน ไม่ว่าจะอย่างไร จะสังหารเพิ่มไปอีกคนก็จะมีปัญหาอะไรกันล่ะ <laughs> ขณะที่ซ่างกวนเฟยเฉินกำลังจะสั่งให้เหล่าทหารพุ่งเข้าจับกุม ตู้ม บุปผาเหมันก็กระแทกไปยังม้าศึกของซ่างกวนเฟยเฉิน น้ำแข็งที่กัดกินได้แปรเปลี่ยนให้มันกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งม้าศึกในทันที ก่อนที่จะระเบิดตัวออกมาอย่างรุนแรง เลือดเนื้อและโลหิตแตกกระจายออกเป็นเสี่ยงๆ ซ่างกวนเฟยเฉินก็กระเด็นกระแทกลงไปบนพื้นในทันที เจ้า ซ่างกวนเฟยเฉินไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่า หญิงสาวชุดดำผู้นี้แข็งแกร่งถึงขนาดนี้เลยเหรอ ฝ่ามือของเฉินปิงหยีได้สะท้อนแสงระยิบระยับ มีบุปผาเหมันมากมายล่วงหล่นลงมาอย่างนุ่มนวล จิตสังหารที่รุนแรงกำลังแผ่ออกไปจนทั่ว ราวกับว่านางกำลังจะสังหารทุกคนให้ตกตายไป ด้วยความแข็งแกร่งของเฉินปิงหยีนั้น เป็นผู้เชี่ยวชาญเขตแดนดวงจิตที่แท้จริง หากว่ากลุ่มทหารวายุเหล่านี้กล้าออกมาด้านหน้าแล้วก็ บางทีคงจะถูกสังหารไปในทันทีแน่ ตอนนี้ไม่มีทางที่พวกเขาจะสามารถจัดการนางได้ แม้แต่เอ่ยชื่อของพวกนางออกมา พวกเขาทั้งหมดก็จะถูกสังหารให้ตายไปในทันที ซ่างกวนเฟยเฉินก็กล่าวออกมาอย่างตื่นตะลึง ชูเทียน เจ้ากล้า เจ้ากล้าส่งคนมาขัดขวางกองทัพของอาณาจักร การกระทำของเจ้ามันไม่ต่างกับกบฏเลย หนีทหาร เป็นกบฏ ฮ่า ทักษะของซ่างกวนเฟยเฉินที่ใส่ร้ายคนอื่นของเขาเนี่ย มันช่างเกินระดับที่จะรับได้จริงๆ